PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ลองนึกภาพ AI ที่ทำงานได้บนมือถือเราเลย โดยไม่ต้องชาร์จแบตบ่อย
ค่ะ เป็นภาพที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ
ๆ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Neuromorphic Computing กำลังพยายามจะสร้างขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดฮาร์ดแวร์ที่ได้แรงบันดาลใจจากสมองคนเรานี่แหละครับ จากข้อมูลโครงร่างหลักสูตรที่เขาทำมาเพื่อวงการ AI เลย
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เราต้องเริ่มมองหาแนวทางใหม่ๆกันแล้วนะคะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันเริ่มมีข้อจำกัด โดยเฉพาะเรื่องพลังงานที่ AI ต้องการแบบว่ามหาศาลเลยค่ะ
ครับครับ มันกินไฟเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ ทำให้การพัฒนาต่อยอดมันยากขึ้นเรื่อยๆ
ๆ งั้นเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ Neuromorphic Computing นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ เห็นว่าเหมือนสมองเลย
หลักการคือเขาพยายามออกแบบฮาร์ดแวร์ให้มีโครงสร้างคล้ายๆ สมองเราเลยค่ะ มีส่วนที่ทำงานคล้ายๆเซลล์ประสาทหรือ neuron แล้วก็มีจุดเชื่อมต่อหรือ synapse ทำงานประสานกัน
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันต่างจากคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เราเรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบวอนนิวมันนะคะ อันนั้นหน่วยประมวลผลกับหน่วยความจำมันแยกกัน
ครับ เหมือนต้องส่งข้อมูลไปมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เหมือนมีถนนเลนเดียวเชื่อมเมืองใหญ่สองเมือง พอข้อมูลเยอะๆ รถก็ติด ที่เขาเรียกว่า memory wall หรือปัญหาคอขวดนั่นแหละค่ะ
เห็นภาพเลยครับ แล้วในเชิงเทคนิคการทำงานมันต่างกันยังไงครับ นอกจากโครงสร้าง
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือ 1. การประมวลผลแบบขนานมหาศาล คือทำงานพร้อมๆ กันได้เยอะมากๆ กับ 2 คือเป็นแบบอิงเหตุการณ์หรือ event driven
Event driven อันนี้คือยังไงนะครับ
คือชิปมันจะทำงานหรือตื่นขึ้นมา ก็ต่อเมื่อมีข้อมูลหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่ทำงานตามสัญญาณนาฬิกาตลอดเวลาเหมือนชิปทั่วไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าไม่มีอะไรเข้ามา มันก็ไม่ทำงาน ก็เลยประหยัดไฟ
ใช่เลยค่ะ ประหยัดพลังงานได้อย่างมหาศาล แล้วก็ยังมีแนวคิดเรื่องการประมวลผลในหน่วยความจำหรือ in memory computing อีกที่ช่วยลดปัญหาคอขวดเรื่องการส่งข้อมูลไปมาด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากเลยครับที่ว่ามันทำงานเมื่อมีข้อมูลเข้ามาเท่านั้น แล้วมีชิปตัวอย่างที่ใช้แนวคิดนี้ออกมาจริง ๆ หรือยังครับ
มีแล้วค่ะ ในข้อมูลก็มีพูดถึงอย่าง IBM True North หรือ Intel Loihi
ครับ ผมเห็นชื่อ Loihi นี่เหมือนจะพิเศษหน่อย ที่ว่าเรียนรู้บนชิปได้เลย อันนี้คือมันปรับตัวเองได้เลยเหรอครับ ไม่ต้องส่งข้อมูลกลับไป train ที่อื่น
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นความสามารถเด่นของ Loihi เลย ส่วน True North ก็ถือเป็นรุ่นบุกเบิกที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ ชิปพวกนี้ทำงานเชื่อมโยงกับโมเดลที่เรียกว่า Spiking Neural Networks หรือ SNNs
SNN
ค่ะ SNNs เนี่ยมันเลียนแบบการสื่อสารในสมองจริง ๆ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า spikes เป็นสัญญาณไฟฟ้าสั้น ๆ แทนที่จะเป็นค่าตัวเลขต่อเนื่องเหมือนโครงข่ายประสาทเทียมแบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคย
อ๋อ ใช้เป็นสัญญาณเหมือนชีพจร
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ การสื่อสารแบบนี้มันจะแบบว่าเบาบางมากหรือ sparse คือเซลล์ประสาทจะส่งสัญญาณก็ต่อเมื่อจำเป็นจริง ๆ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่มันประหยัดพลังงานมากๆ ค่ะ
ครับ แล้ว SNNs มันเรียนรู้ได้ยังไงครับ ในข้อมูลมีพูดถึง STDP ด้วย
อ๋อ ค่ะ STDP ย่อมาจาก Spike Timing Dependent Plasticity ค่ะ มันเป็นนกลไกการเรียนรู้ที่เลียนแบบสมองเลย คือการปรับความแรงของจุดเชื่อมต่อหรือ synapse โดยดูจากจังหวะเวลาที่แม่นยำมาก ๆ ของ spikes ที่วิ่งเข้าออกเซลล์ประสาท
จังหวะเวลา
ใช่ค่ะ คล้าย ๆ กับว่าถ้าเซลล์ A ส่งสัญญาณเกิด spike ก่อนเซลล์ B ไม่นาน การเชื่อมต่อจาก A ไป B ก็จะแข็งแรงขึ้น เป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นณจุดเชื่อมต่อนั้นๆ เลย local แล้วก็ไม่ต้องมีคนบอกว่าถูกผิด unsupervised ด้วยค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อน แต่ก็มีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย แล้วประโยชน์จริง ๆ ในทางปฏิบัติล่ะครับ นอกจากเรื่องประหยัดไฟ
ก็ด้วยความที่มันประมวลผลแบบขนานได้เยอะ แล้วก็ตอบสนองได้เร็วแบบเรียลไทม์มันเลยเหมาะมาก ๆ ค่ะ กับงานที่ต้องการการตัดสินใจเร็ว ๆ บนตัวอุปกรณ์เองเลย หรือที่เรียกว่า Edge AI
HAI อย่างเช่นพวก
อย่างเช่น เซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ต้องวิเคราะห์ข้อมูลภาพหรือเสียงทันที หุ่นยนต์ที่ต้องปรับการเคลื่อนไหวตามสภาพแวดล้อมตรงหน้า หรือพวกอุปกรณ์ IoT เล็ก ๆ ที่แบตเตอรี่มีจำกัดมาก ๆ ค่ะ ลองนึกภาพระบบตรวจจับอะไรบางอย่างที่ทำงานได้เป็นเดือน ๆ ด้วยแบตก้อนนิดเดียว
ครับครับ น่าจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุปกรณ์พวกนี้ไปเลย
ใช่ค่ะ มันทำให้ AI ไปอยู่ในที่ที่ไม่เคยไปอยู่ได้ เพราะไม่ต้องพึ่งพาคลาวด์หรือ Data Center ตลอดเวลาสำหรับงานบางประเภทนะคะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ ก็ต้องยอมรับว่าแนวทางปัจจุบันที่ใช้ GPU หรือ TPU มันก็พัฒนาไปเร็วมาก ๆ เลยนะครับ มันจำเป็นจริงๆเหรือครับ ที่เราต้องหันไปใช้สถาปัตยกรรมใหม่ที่ดูเหมือนจะยัง เครื่องมืออะไรต่างๆ ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ ค่ะ ก็ยอมรับว่าปัจจุบัน Neuromorphic Computing หรือ NC เนี่ยยังมีความท้าทายเยอะ ทั้งเรื่อง Ecosystem พวกเครื่องมือพัฒนา แพลตฟอร์มต่างๆ การออกแบบอัลกอริทึม SNN ให้มันทำงานได้ดีกับฮาร์ดแวร์แบบนี้ แล้วก็เรื่องบุคลากรที่เชี่ยวชาญก็ยังน้อยค่ะ
ครับ
รู้ต่อเนื่องบนชิปแบบที่โลหิทำได้เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่สถาปัตยกรรมเดิมให้ไม่ได้เลยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่การเข้ามาแทนที่ทั้งหมดหรอกค่ะ แต่เป็นการเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่คอมพิวเตอร์แบบเดิมๆอาจจะทำได้ไม่ดีนัก โดยเฉพาะงานที่ต้องใกล้ชิดกับโลกความเป็นจริงมากๆ และมีข้อจำกัดเรื่องพลังงานจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นทางเลือกสำหรับงานเฉพาะทางที่ต้องการประสิทธิภาพด้านพลังงานและการตอบสนองแบบเรียลไทม์มากๆในข้อมูลมีแตะเรื่อง Quantum Computing นิดหนึ่งด้วย อันนี้คือคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ Quantum Computing นี่เป็นอีกแนวทางหนึ่งเลยสำหรับฮาร์ดแวร์แห่งอนาคตเหมือนกัน แต่หลักการทำงานต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ ควอนตัมจะใช้หลักการแปลก ๆ ของโลกควอนตัมอย่าง Superposition คือสถานะมันซ้อนทับกันได้ หรือ Entanglement ที่สถานะมันพัวพันกัน
ครับครับ เคยได้ยินอยู่
โมเลกุล ซึ่งก็อาจจะมีประโยชน์กับ AI ในเรื่อง Quantum Machine Learning ได้ในอนาคต
แต่ก็ยัง
แต่ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ ค่ะ การสร้างและควบคุมคิวบิตให้เสถียรยังยากมาก ๆ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการแก้ความผิดพลาดอีกเยอะเลยค่ะ มันเป็นคนละโจทย์กับ NC ที่เน้นเรื่องประสิทธิภาพพลังงาน และการประมวลผลเลียนแบบสมองค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปแล้ว Neuromorphic Computing ก็คือความพยายามสร้างฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่คิดและทำงานคล้ายๆ สมองเรา เพื่อปลดล็อก AI ที่ทั้งเก่งขึ้น และประหยัดพลังงานมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวัน
ต้องเลยค่ะ และอาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าในอนาคตเรามีคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช่แค่คำนวณเร็วขึ้น แต่ยังสามารถเรียนรู้และประมวลผลด้วยหลักการพื้นฐานที่คล้ายกับสมองของเราจริง ๆ ได้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ประสิทธิภาพของ AI นะคะ แต่อาจจะเปลี่ยนธรรมชาติของปัญญาประดิษฐ์ และวิธีที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับมันไปเลยก็ได้ อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ